สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับเพื่อนๆก็วาเลนไทน์นี้นะครับก็ ไม่จำเป็นว่าต้องรัก ไก่รักแฟนรักอะไร นะครับ ก็รักได้ทุกคนนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็จะเอา ต้นอินนินนะครับ หรือว่าตะแบกนะครับ ตะแบกน้ำนี่นะครับ ผมได้ขุดไว้นานเนี่ยก็ตกแต่งรากนะครับ รากรอบเลยนะครับ ตอนนี้ก็รากออกเต็มเลยนะครับ นี่ข้าวๆนี่มันทั้งเพเลยนะครับเพื่อนๆผมใช้ตู้อบไว้นะครับ นี่นะครับ ดูรากนะครับ ต้นใหญ่โตเลยนะครับ น่าจะใหญ่ไวอยู่นะกิ่งไม่ถึงเดือนนะครับกิ่งใหญ่ขนาดนี้แสดงว่าโตไวนะครับ นี่ครับรากรอบๆนะครับเพื่อนๆ ใช้ได้ทั้งช่องฟังนะครับหน้าใหม่เดี๋ยวจะแต่งตรงนี้นะครับนี่นะครับ นี่ค่อยๆตัดลงมานะครับ เพื่อมันอมเป็นแนวช่วยงามนะครับผม ช่วยไหมกับเพื่อนๆคอมเมนต์วิจารณ์มาได้นะครับ แนะนำมาได้นะครับ เพื่อนๆทุกท่าน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็รัก จงมีความรักนะครับผม รักอะไรก็ได้ครับผม กราบสวัสดีครับผม